อ่าวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ FIFA Hero ที โฟ ฟีล่าหรืออะไรก็ได้นะครับ
อ่าหน้าม้า
เรามีหน้าม้าด้วยไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะไม่ใช่ซอฟต์แวร์ของแท้
ของแท้ครับ
ใครไม่ตบมือโดนไล่ออก <coughs> อ่าวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยอยู่ดีๆมึงก็พามาไม่บอกกูด้วย
อ้าวใครพามา
มึงอ่ะ
พามาเฮียอะไรใครจะรู้
คือใครอ่ะ อ้าวใครพามา
อ้าวแล้วมาไงเนี่ย
เอ่มก็เดินเข้ามาค่ะเห็น ประตูเปิดอยู่เออสวัสดีพี่ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะสวัสดี
ไม่แล้วพี่พาเขามา
มาพามาเฮียอะไรกูไม่
ค่ะ
ไม่แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมถึงมีแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
รู้จัก เอาเป็นเป็นเมด
คนใช้เหรอ maid
เมด
เมดค่ะเมด
maid อะไรเหรอ
เมดเมดเมดส่วนตัว
มึงมี maid ญี่ปุ่นใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอ maid กูจอยมานี่ นี่ Cosplay กู แม่บ้านไทย มาแข่งกันเลย
อ้าว
แม่บ้านไทย
บ้านไทยไม่บ้านญี่ปุ่นด้วย
เก๋ากว่าเยอะเว้ย
เออ
เออ
Cosplay แบบนี้ญี่ปุ่นไม่มีแต่ง
import import ด้วย
import นี่คนอะไรอ่ะ
เออ
คนลาวค่ะ
ฮะคนลาว
อย่าไปบอกคนลาวดิลาวเมืองอะไร
ลาว ลาวเนี่ยค่ะมุกดาหาร
เออนี่
อ๋อมุกดาหารโคตรเท่เป็นคนที่ทำงานขยันที่สุดในประเทศไทยอ่ะผมบอกได้เลย
เออ ขยันที่สุดในบริษัท
ที่ประเทศเลย
ไหนอยู่ในบริษัท
ผมไม่เคยเห็นพนักงานคนไหนนะ ให้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วผมถามจอยเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะเนี่ยรู้สึกแย่มากเลยทำไมอ่ะงานน้อยไป คืออยากทำงานมากขึ้นอ่ะเราไปรถลิมูซีนจอดปั๊บรถยังจอดไม่สนิทเลยจอยกวาดพื้นในรถแล้ว
อ่า อ่า
ดีด
ดีดี
ตรวจฉี่หน่อยไหมตรวจฉี่หน่อยไหมคนนี้
ไม่มีอะไรค่ะวันนั้นกินชาไปสองกระป๋อง
กินชา
อ่าชา
นี่แค่ชานะครับ
ดีนะชาอย่างเดียวนะไม่ชักด้วย
เออนี่แค่ชานะถ้าเป็นอย่างถ้าชาชักนะตายไปแล้วเนี่ย
ดิ้นอยู่กับพื้นอ่ะเออ
โอเคขอบคุณมากครับจอยนี่เป็นแขกรับเชิญนะครับ
ไป ไปซื้อ
วันนี้เรามาเปิดแพ็คกัน
เดี๋ยวได้ซื้ออะไรเซเว่นมา
น้ำองุ่น
อ่า
แฟนต้า
เออพี่พี่เอาน้ำทับทิม นะ
สร้างภาพอีกแล้ว
กูเลิก กูเลิกกูเลิกเล่นละแม่ง ปีนเกลียวเหรอ
เออ
นะปีนเกลียวเหรอเดี๋ยวปลาทองแม่งเลยเดี๋ยวปลาทองเลย
เอ้ยรู้จักไหมรู้จักปลาทองด่าไหม เคยโดนปลาทองด่าไหม
ฟอง
อ้าวอ้าวสุด
ไม่มันไม่เหมือนไม่เหมือนเอาใหม่ดิ
ฟอง
อืมเอาใหม่พ่อ
พอง
พ่อมึง
พอง
บอกดิพูดดิพูดดิพูดตรงนู้นหันไปนู้น
ที่เขาให้ทำค่ะ
เออ พูดสิ
ฟองมึง
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ปลาทองแล้วโคตรเน้นเลย
เฮ้ย ไม่ใช่ มีมึงที่ไหนวะปลาทองมันพ่อง
อ๋อ
พ่อง
อ่าแล้วเข้าเรื่องเหอะ
เออ
วันนี้เรามาเปิดแพ็คนะครับเปิดแพ็ค Team of the Year
Team of the Year แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไร ทีมแห่งปี
ทีมแห่งปี
แห่งปีไหน
เป็นปีนี้ไอ้ปีที่ผ่านมาปี
ปี
สองพันสิบสี่
ปี สองพันสิบสี่คือ
ผู้เล่น
ที่
ที่เล่นดีที่สุด
ทรง
สิบเอ็ดคนในยุโรป
ทรง ถ้าเป็น เอ็น เอฟ แอล เนี่ยเขาเรียกว่าผู้ผู้เล่นทรงคุณค่าถูกไหม
ใช่ เอ็ม วี พี มันไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุด
อ้าว ทีมที่ฟีฟ่าจัดอันดับมานักเตะ
สิบเอ็ด คนนี้เก่งสุดในโลกแล้ว
หนวกหูใช่ไหม แล้วคิดดูเลยพี่อ่ะโดนทุกเทป
รู้ว่าทำไมถึงหนวกหู เพราะเรายังไม่ซื้อไมค์ไมค์แปดพันไม่มีตังค์
อ๋อ
ซื้อมาทำเหี้ยอะไร
อ้าวเสียงจะได้กระซิบ
แปดพัน
เอ
ก็ได้ยินแล้ว
แม่งสามพันคราวที่แล้วมึงแม่งยังไม่ใช้กูเลยที่มึง
อ ติด
ค่าอะไร
เปิดแพ็คเหี้ยอะไรของมึงอ่ะครั้งแรกอ่ะ
อ้าว ขอโทษ
เออ
ก็เดี๋ยว
สัตว์
เดี๋ยวคราวนี้ไง
อันนี้อะไร
ก็คราวนี้เดี๋ยวผมจ่ายอะ
แน่นะ
แน่
อันแน่รวยไอ้สัตว์
แน่นอน ไม่รวยไม่รวย
แล้วเขาก็ลืม
โอเค
เราต้องทำงานนะ
อ่าอ่าโอเคดีมาก
คู่กัน Team of the Year วันนี้
อ่า
เปิด หมื่นสองพัน point
หมื่นสองพัน point นี่เป็นเงินเท่าไหร่
สามพัน
สามพันบาท
บาท
นี่มัน
ซองแรกนะครับ
นี่มันทีมชาติเยอรมันใช่ไหม
วันนี้มีซองหมื่นห้าด้วย
อาร์เซนอล
เราเปิดซองหมื่นห้าเลย
สองหมื่นห้านี่คืออะไรวะ
คือซองแบบดีขึ้นหน่อยอะ
ลุ้น
หมื่นห้า
ซองที่ เอ เอ็ม เรามาหลอกเราอะ
อันนี้คือกี่เหรียญ
อ๋อ
อยากรู้
อุ้ยลีโอ
ลีโอนาร์โด
ลีโอส้นตีนอันนี้
อ้าวไม่ดีเหรอ มันเอ้ยไอ
โอ้โหให้ดูไอ้นี่ดิ แม่งโคตรดำอ่ะ แม่งดำจนม่วงอ่ะ ดูดิ
เดี๋ยวลีโอเมื่อกี้มันลีโอเฟอร์ดินานด์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอามันก็ยังมีราคาไม่เหรอวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มี
อะไรวะ
อ่อนมากอ่ะ
มันยังเล่นอยู่ให้แมนยูอยู่ปะ
ไม่เล่นละ อยู่ คิว พี อาร์ แล้วตอนนี้
คิว พี อาร์ คืออะไร
Queen Park Ranger
อ๋อ
ฮาซา ฮาซาปลอม น้องฮาซา แม่ง
ฮาซา
นี่ไงฮาซา
ฮาซาลามิซิต
อะไรนะ นั่นมันฮาซานซาลิฮามิซิต โคตรมั่ว มึงมั่วทุกอย่างอะ
กูเอานักเตะที่กูรู้จักเว้ย
เฮ้ย แต่วันนี้เราผมใส่หมวกโชคดีมาแล้วนี่ไม่ต้องห่วง นี่มีรูปโชคดีเห็นไหม
อ่าโอเค นี่ใคร
ไวเดนเฟลเลอร์
มึงให้น้อง
เออกำลังจะบอกเลยขอกดบ้างขอกดบ้าง
เออแล้วให้เขามาทำเหี้ยอะไร
กูไม่ได้ให้เขามา
ไม่เออแล้วใครให้เขามา
ไม่รู้
แล้วมาได้ไง
ใครกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วกูจะรู้ไหม
อ่ะ เปิดเลยครับ
โอเคเย่
เปิดโชคดี ไม่ใช่นั้นออกไปแล้วครับ
อ่าไม่ใช่
กลับบ้านเลยครับ
ก็ โอเค
ซองนี้ อ่า
อันนี้นะ
เอออันที่อันล่าง อันล่าง สามร้อยนะ
ใครมาเสกมาว่าไอ้สัตว์
มันจะ ไม่นะ
ฮะ ไอ้
เอออะไร
ไอ้สัตว์นี่
วางไป วางไป
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วดูครับ
วางไป
แม่งเอาอีกแล้ว มึงเอาบัตรเครดิตกูไปจ่ายอีกแล้วเหรอ ไอ้สัตว์นี่ เมื่อกี้มึงพูดว่าไง ไอ้เฮียนี่สองรอบแล้วคราวที่แล้วก็สามพันนี่อีกสามพันกูยังเล่นเฮียอะไรไม่เป็นเลยกูเสียหกพันแล้วเหรอโอ้โหไอ้เฮียมึงนี่เฮียจริงๆดูนะครับนี่เมื่อกี้เลยดูมัน
ไม่แต่ผมผมขอบอกอะไรหน่อยคนเจ้าเล่ห์ต้องโดนแบบนี้
อ้าวกูเจ้าเล่ห์เฮียอะไร
ใช่หน้าเจ้าเล่ห์แหละ
เมื่อกี้แค่
หน้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว มึงเทปเทปวันก่อนมึงยังว่า
เอางี้ดีป่ะ
ไม่เกี่ยว
กูหน้าซื่ออยู่เลย
เอาอย่างนี้เลยมึงหน้าเจ้าเล่ห์
กูได้เจ้าเล่ห์ไง
เดี๋ยวให้คนดูเป็นตัดสินไหม
อ่ะ
คอมเมนต์มานะว่าพี่เสก beetalk เนี่ยหน้าเจ้าเล่ห์หรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดู
อ่ะเฮ้ย
มาถือให้เลย
มึงดูรูปเจ้าเล่ห์ไหมดูหน้ามัน
เจ้าเล่ห์เฮียอะไรไอ้นี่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 อำพลลำพูนเซ็นให้กูนะเว้ย
ดูดูหน้ามันดิดูหน้ามันเจ้าเล่ห์ไหมไอเนี่ยอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์มึงอย่าเปลี่ยนเรื่องไอ้เจ้าเล่ห์ไม่เจ้าเล่ห์แต่เมื่อกี้มึงบอกว่ามึงจ่ายไง
ผมจ่ายด้วย
มึงจ่ายไง
นั่นไงคอยเห็นไหมร้านคอยอะ
ไหนคอย
ซ้ายมือเก้าแสนหกหมื่นนั่นนะ
แล้ววันนี้มึงซื้อเท่าไหร่
สองพันแปด
แล้วกูซื้ออะไร
สามพัน
แล้วทำไมกูต้องจ่ายมากกว่า
กูซื้อข้าวมันไก่สองร้อยห้าสิบพอดี
โห แล้วกูแดกไหมกูแดกไหม
ช่วยไม่ได้ซื้อแล้วไม่แดกเอง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เมสเซจมานะครับเราจะแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์แล้วมึงขออนุญาตกูหรือยังเนี่ย
ไม่
แล้วมึงเอาบัตรเครดิตกูไปได้ไง
อ้าวมันอยู่ในเครื่อง
ก็กดซื้อเลย
ฮะ
ก็กดซื้อเลยค่ะ
มันเมมไว้เลยเหรอ
กูซื้อ
อืม
กูซื้อทีวีใหม่ไปด้วย
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่มึงเมม
กูซื้อทีวีใหม่
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันเมมไว้เลยเหรอ
ก็ก็เซฟไว้
กูซื้อทีวีใหม่ยังไม่พอนะกูซื้อรองเท้าใหม่ด้วยด้วยบัตรเครดิตมึงอะ
แกะเลย
เฮ้ยไอ้ผมเจอไอ้ดำอีกแล้วชอบไหมแบบเนี้ยดำๆอย่างเงี้ย
ชอบเดี๋ยวญี่ปุ่นชอบ
หัวเงาเลยอะหัวเงาเลยไม่ใช้ใช้กีวีขัดนะเว้ย
ญี่ ญี่ปุ่นชอบ ญี่ปุ่นชอบนะดำๆอ่ะรู้เปล่า
ไม่รู้อะ
พวกผิวสีแทนเนี่ยแม่งญี่ปุ่นชอบเออทำไมอ่ะ
ทำไมอะ ทำไมอะ
ทำไมก็เขาคงขาวจนเบื่อแล้วไงเหมือนแบบคนไทยอยากเจอคนขาวอะ
เอาไปดูในหนังเอวีบ้าง
แล้วอะไรพี่
ไม่แต่คนญี่ปุ่นอะขออยากผมอยากรู้จริงๆทำไมปากเขาฟันมันเหมือนแบบ
ฟันเหยิน
มันเหมือนคนไม่มีระเบียบอะนึกออกป่ะมันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนขี้เกียจจัดอะ
ฟันเหยินฟันเหยิน เขาเรียกว่าน่ารักนะคะแบบนั้นอะ
น่ารักตรงไหน
ไม่มันมันเป็นอย่างนี้ทั้งประเทศเลยเหรอ
แล้วแม่งไม่ดัดฟันในพวกนี้เป็นอะไรกันไม่รู้ญี่ปุ่นเนี่ยเออแต่ผมอยากรู้ทำไมคนญี่ปุ่นคนไทยชอบเรียกคนญี่ปุ่นว่าไอ้ยุ่นน่ะ
อืม
สมัยก่อนสงครามโลกสมัยโลกสมัยสงครามโลก
มันผวนป่ะ ยุ่นปีป่ะเกี่ยวป่ะญี่ปุ่นป่ะ
มึงจะฟังไหมไอ้สัตว์
ใช่ป่ะ
มึงจะฟังไหม
กูยังไม่เกิด
กูกูก็ยังไม่เกิด
อ้าวเหรอ
สมัยก่อนเนี่ยคนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาตัวเล็ก
สมัยนี้ก็เล็ก
เฮ้ยสมัยนี้เขาตัวเท่าคนไทยนะ
เล็กสั้นขยันซอย
อืมมันดูเอวีบ่อยนะมึงอ่ะ
กูไม่เคยดูเลยเว้ย
ทำไมมึงดูแต่ของฝรั่งอะเด็
ไม่กูไม่เคยดู
แอฟริกา
รู้จักสี่สี่หกหกป่ะ
อืม
ฮะ
อืม
รู้จักอ่ะสี่สี่หกหก
อะไรวะ
นี่
เพื่อนผมเป็กเซกชื่อเป็กเซกนะรู้ดีสี่สี่หกหกเนี่ย
คืออะไรวะ
ถามเพื่อนผมดีกว่าถามเป็กเซกดีกว่าว่าสี่สี่หกหกเนี่ยคืออะไร
เป็กเต็กมาก
จะตาย
จะตายแล้ว
จะตายไหม
พี่กูจะตายแล้ว โอ้โหถอยอีกถอย
เป็กเซก ลายไหลด้วยไอ้สัตว์ เป็กเซกอย่าลืม มาคอมเมนต์ให้ดูหน่อย ว่าไอ้สี่สี่หกหกมันคืออะไรนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้จะมีการ์ดสีดำ
เฮ้ยเบาๆหน่อยดิอัดรายการอยู่
การ์ดสีดำนะ
อะไรพวกมึงเนี่ยฮะ
เฮ้ยวันนี้มันมีการ์ดสีดำสีขาวสีทอง
เออ
สีเงินสีทองแดงอยากได้สีอะไร
สีทองแดงก็เป็นหมาได้เหี้ย
อยากได้สีอะไร
สี
เดี๋ยวนี่นี่
สีอะไรสีอะไร
เซนเซอร์
สีอะไรนะ
สี
เซนเซอร์ค่ะ
ฮะ
สี
สีอะไร
มึงถามใหม่
อยากได้สีอะไร
สีแหบ
สีแหบคืออะไรวะ
มันไงทำโง่ไอ้สัตว์
ไม่ทัน
มันเหมือนสีเขียวอะ
สี
อ่ะมันเป็นญาติกันใช่ไหม
ใช่
ไอ้สีเนี้ย
อ้าวน้องวารู้ไหม
ไม่รู้ค่ะพูดแบบนี้ก็
ไม่รู้หรือแกล้งโง่คะ
แกโง่
แกล้งโง่รู้โถ น้องมาเรียนที่ไหนคะเนี่ย
คะ
เรียนที่ไหน
เคนาย
ทำไมคอยมัน
แดกอย่างเดียวเฮ้ยแล้วแล้วน้ำผมอ่ะ
อ้าวก็มึงบอกมึงไม่แดกไง
กูจะกินน้ำองุ่น
ไม่มี
ถอยอ่ะจริงๆนะผมพุ่งตรงเลยว่าเป็นคนที่ถอยมาอ้าว
อะไรอะ ฮะ
ดอสันไปแล้ว
ใครวะ ไอ้นี่เหรอ
ไมเคิลดอสันมาอีกแล้วครับ
เรา คือตรงใจชื่อ
ชอบไหม
ใครวะ
นักเตะคนนี้ไมเคิลดอสันไง
ไม่ชอบหรอกผู้หญิงก็ไม่ชอบ
ชอบแมคโดนัลล์เหรอ
พวกดอนดอนเน่าชอบอ่ะไม่ไม่ชอบไอ้เหี้ย
ไม่ชอบอ่ะแจ็คแจ็คดอสันกับแมคโดนัลล์
ไม่ชอบเลย
ให้พี่เรื่องจริงพี่จะเอาใคร
อีเลฟเว่น
อะไรนะ
ชื่ออะไร
อีเลฟเว่นไง
เอ้ยเออโอ้โหแม่กูนึกว่ากูนึกว่าได้โรนัลโดแม่งเป็นเปเป้ปอประมุก
อ่าไอสัตว์โชคดีไปนึกว่าแมสเซจแม่งมาอะ ไง
คิดว่าเมื่อกี้สุด
โอ้โหแฟรงค์ลัมพาร์ดมันไม่มีอะไรดีเลยเว้ย
นี่ไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นเลยเหรอมุกเมื่อกี้เลยทักเนี่ย
ๆไม่รู้เสียวอะ
นี่นึกว่าตั้งแต่หนูอยู่ปสองนะ
ไม่แต่ผมบอกให้นะที่เราเปิดแพ็คเนี่ย ถ้ามันไม่ได้อะไรนี่คืออย่างน้อยนะคนทางบ้านก็ไม่ต้องมานั่งเสีย สามพัน บาทเพื่อมาเปิดแพ็คแบบนี้เพราะรู้ว่า อี เอ มันส้นตีนไม่เคยให้อะไรเลย
กูเสียหกพันแล้ว
ใช่ มึงก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของคนใน YouTube ไงไม่ดีเหรอ
ไม่ไม่ดี
เกิดมาชาติหนึ่งมึงได้ช่วยคนนะเว้ย
กูไม่ได้อยากเป็นกูไม่ได้อยากเป็น
ไม่เป็นไรเว้ยบางทีกูก็ไม่ได้อยากเป็นดาราหรอกแต่กูเลือกไม่ได้บางทีมันก็เป็นไปแล้วอะ ใช่ไหมล่ะมึงก็ไม่ได้อยากหัวล้านแต่หัวมึงก็เสือกล้าน
กู กู กูไม่
มึงก็ไม่ได้อยากเป็นฮีโร่แต่มึงก็เป็นฮีโร่สไปเดอร์แมนอยากเป็นฮีโร่ไหม
กูไม่ได้อยากหัวล้าน กูโกนผม
สไปเดอร์แมนอยากโกนหัวพ่อไง
มันพ่องไง
สไปเดอร์แมนอยากเป็นฮีโร่ไหมไม่มันเสือกโดน อะไรนะ
แมงมุมกัด
กูจะบอกตุ๊กกาตุ๊กตุ๊กแกกัด
กากาพ่อง กา
มันโดนอะไรนะแมงมุมกัดมันเลยเป็นมันเลยเป็นสไปเดอร์แมนมันเลยได้มาเป็นฮีโร่ก็เหมือนกันไงมึงไม่ได้เลือกฮีโร่เขาเลือกมึงมึงควรจะดีใจแล้ว antihero
อ๋อเขาต้องเลือกเรา
ใช่
เราไม่ได้อยากเป็นฮีโร่แล้วเรา
คอมเมนต์เข้ามาดีกว่าคราวหน้าอยากให้ใครจ่าย เอาไหม เราทำตามเขาเลยมึงอย่าเขียนเองนะ มึงให้คอมเมนต์อย่าให้ใครจ่ายเอาไหม
ไม่เป็นไรกูให้พนักงานเขียน
ได้ เราเหลือแค่พันแปดร้อย point นะครับถ้าไม่ได้อะไรเราไม่ไม่เปิด อี เอ แล้วส้นตีนจริง
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจ
เหรอ
แน่ใจ คือกูส่วนตัวกูจะไม่เปิดแล้วแต่ถ้าคนทางบ้านคอมเมนต์มาเราทำตามเขาอยากให้เราทำอะไรเราทำก็แล้วแต่ให้เขาเลือกไงอยากดูเปิดหรืออยากดูเราเตะหรืออยากดูอะไรบอกได้นะเราจะได้รู้เพราะเราเนี่ยทำเพื่ออยากให้คนดูมีความสุขไม่เครียด
จะคอมเมนต์มาว่าอะไร กูเนี่ยเครียด
ก็ไม่เป็นไรก็มึงก็รับความเครียดก็เป็น Hero ไงอยากขึ้นสวรรค์ไหมล่ะ ใช่ไหมมึงตายแล้วมึงได้ขึ้นสวรรค์มึงได้ช่วยคนเป็นล้านคนเลยนะ
อ้าวกู กูตาย
อีกสองครั้งนะครับอ่าพี่เสก
ทำไมอ่ะ
อ่ะคนละครั้ง
ทำไมคนละ
ผมว่านะพี่สองคนกดพร้อมกันเลยเหมือนคู่รักอะผมว่าได้แน่
อืม อ่า
เอิ่ม
กูกูอยากได้
มา มาอยากได้อะไรวะ
อยากได้ไอ้นี่ไง
ทุเรศไหนดูหน้ามึงเจ้าเล่ห์มากเลยหน้าหน้าลูกมึงอีกแล้วหน้าลูกมึง
นี่ไง นี่ไง
อย่าลืมนะครับรีบคอมเมนต์มา ใครที่คอมเมนต์ได้ดีที่สุดผมจะส่งรูปนั้นไปให้เลยครับ
มึงถามมาก่อนเขาอยากได้เปล่าไอ้เหี้ย
กูว่ามีมีแต่คนอยากได้
เอ๊ะรีบกด
เสก beetalk กูยังอยากได้รูปนั้นนะ
อ่ามึงมึงรีบลบไอ้บัตรเครดิตกูออกก่อนแล้วกัน
เออได้
โอเค
เออมึงไม่ต้องมามั่วไอ้สัตว์กดอะไรคะ น้องกดอะไรคะ
ค่ะ A ค่ะ
ปากไม่เหม็นเหรอไอ้อ้วนในปากโคตรเหม็นเลย
เอ นี่กดมันหมื่น ห้า
Fifa Point Fifa Point
อ๋อ มันเท่ากันเหรอ
Yes
เข้ากันครับ
อ๋อ อ่าถ้ากูได้มาทำไง
หมดแล้ว
ถ้าพี่ได้ผมถอดเสื้อผ้าวิ่งรอบบ้าน
อ่าโอเค
สีฟ้านะ เดินสั่งติด <laughs> จบด้วยเดินสั่งติดอีกแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีอะไรนะครับ เราเปิดตลอด ไม่มีอะไรอีกแล้วมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่
อี เออ่ะ
กูอยากรู้ว่าแล้วจะทำทำไมกันอีกวะ
เราทำเพื่อให้คนเขาดู
กูรู้และคนดูเนี่ยมึงจะเปิดทำไมมึงก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้อะไรเนี่ย
ใช่
เออ
ต้องบอกเขาเนี่ยนี่เรายอมเหมือนเราเรายอมโดนแทนนะครับ
เฮ้ยนี่มึงไปขโมยบัตรใครเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นแฮกเกอร์ปะเนี่ย
บัตรกู
ฮะทำไมมึงมีเยอะจังวะ ไอ้สารเลว
นี่บัตรกู เรียบร้อยนะครับกับรายการ
ฟีฟ่า Hero
ฟีฟ่าพ่อง
เออ
พอง
คัด
เดี๋ยวดิ
อ้าว
มา
เดี๋ยวใครเนี่ย
กูไม่รู้มึงพาเขาไปส่งเลยไม่รู้จักเขา
เฮ้ยจริงเหรอมาพี่ไปส่งไหมครับ เอาเอาดิเดี๋ยวก่อนก่อนปิดรายการ
ครับ
เลือก
เรื่องอะไร
ถ้าน้องวาจะเลือกเนี่ยเลือกใครระหว่างพี่สองคน พูดเลยพูดพูดกับคนดูเลย
เลือกใครอะคะ
อืม
เลือกตัวเองค่ะเอ ไม่มีตัวเลือกเหรอ
เฮ้ยญี่ปุ่นแม่งเป็นอย่างนี้เหรอ
ปัญญาอ่อนเนี่ย
เออไอ้เหี้ยกูไปญี่ปุ่นมาแม่งแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยผู้หญิงมันอะ แม่งไม่เพี้ยนแม่งก็บ้ามีสองอย่าง
เขาเรียกว่า innocent
เราเล่นเหรอ
อืมขี้ขู่ก็ได้
innocent จริงเหรอ โอเคคัด